บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
พี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับเข้าไป อย่าเกินครับอย่าเกินถอยไปอีกครับถอยไปอีกอย่าเกิน
ครับยาว
กล้องด้านกลางเลยนะครับ1 2 3
ที่หัวหน้าบอก
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วถอยนะครับ
มันทันนี่มา2 3เลย
2 3เดี๋ยวกระทรวงพ่อเรายังทำอยู่ ถ่ายรูปถ่ายไทยอ่ะ โอเคครับ คุณยายติดงานหน่อยนะไม่ไปไหนหรอก ที่ไหนตรงไหน สวัสดีค่ะ
เรารักลุงตู่ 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 เรารักลุงตู่
โอเค ไปเรียนกทนอีกนะ
ดิฉันนางนิตยานาโลค่ะนักสู้เบอร์ 4ขอสนับสนุน ท่านพลเอกประยุทธ์ลุงตู่ของเราต้องชนะตลอดกาล เรารักลุงตู่ เฮาแพงลุงตู่เฮาแพงลุงตู่ เฮาแพงลุงตู่ เฮาแพงลุงตู่ เฮาแพงลุงตู่
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตค่ะ
มองกล้องนะครับ1 2 3
ฝากวางทอง รองดองไฟทั้งนี้ สามัคคี อยู่ สุ ย็น
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ยิ่งใหญ่ในบุรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส